สวัสดีครับผม พบกับผมช่องกบสายป่าคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับพี่น้องครับ กบสายป่าขอนำพาพี่น้องมาที่วัดบ้านหนองผือครับพี่น้องครับ นั่นก็คือวัดของพระอาจารย์บุญครับผม ตำบลโคกคอน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายครับพี่น้องครับ ซึ่งมื้อนี้ผมยินดีนำเสนอซะเหลือเกินครับพี่น้องครับ นั่นก็คือเป็นยานพาหนะสมัยโบราณครับพี่น้องครับ นั่นก็คือเกวียนนั่นเองครับพี่น้องครับ ซึ่งที่มื้อนี้กบสายป่านำเสนอก็คือ อยากให้ลูกหลานน้องนุ่งที่เกิดได้ใหญ่รุ่นบ่เคยเห็นครับว่านี่คือยานพาหนะของคนโบราณสมัยก่อนครับพี่น้องครับ ซึ่งใช้เดินทางตั้งแต่สมัยรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายครับพี่น้องครับ แบบตั้งแต่ผมมาอยู่บ้านโคกคอนนี่ เที่ยวมาบ้านหนองผือดูๆนี่ ผมก็บ่เคยเห็นมาก่อน บ่เคยรู้มาก่อนนี่ครับว่าเพิ่นนี่เก็บเกวียนเก่าสะสมไว้หลายครับพี่น้องครับ ผมเข้ามาเห็นแล้วผมว่า โอ้ย อลังการครับพี่น้องครับ แล้วก็ทึ่ง ทึ่งในฝีมือของผู้เฒ่าโบราณครับ ซึ่งคิดได้จังไดครับว่าจะต้องเฮ็ดล้อแบบนี้ จะต้องเฮ็ดแบบนี้ ให้ออกมาเป็นคล้ายๆกับรถยนต์ครับพี่น้องครับ นี่คืออันอะไหล่ของเกวียนต่างๆครับพี่น้องครับ เป็นขอบเหล็กครับนี่ อันนี้นี่เป็นขอบเหล็กที่เพิ่นใส่กับล้อจังซี่เนาะนี่ อันนี้คือล้อของเกวียนครับ แต่ว่าอันนี้คือล้อเพิ่นหลุดออกแล้ว เพิ่นก็จะแกะออกมาจังซี่ครับ โอ้โห แบบ ส่วนมากนะ ที่เราจะเห็นเกวียนล้อ เกวียนต่างๆอยู่นี่ จะเป็นร้านอาหารครับพี่น้องครับ จะเป็นร้านอาหารที่เพิ่นเก็บไปสะสมไปโชว์ไปหยัง แต่ว่าอยู่นี่ก็คือ วัดบ้านหนองผือครับ ตำบลโคกคอน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายครับพี่น้องครับ อลังการครับ เพราะว่ากบสายป่าบ่เคยเห็นเกวียนหลายปานนี้ครับ ก็เลยนำพาพี่น้องมาเบิ่งครับ คือกะเทิงมาเป็นการส่วนตัวครับ สุดยอดอีหลีครับ เป็นบุญตาอีหลีครับ ที่หลวงพ่อเพิ่นได้หาสะสมมาไว้ เพื่อให้เฮาได้เบิ่งกันครับผม จังใดก็แล้วแต่นะครับเด้อครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กบสายป่า และก็อยากให้พี่น้องมาเยี่ยมมายามครับ วัดหลวงปู่บุญครับ อยู่บ้านหนองผือ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายครับพี่น้อง เป็นวัดที่ว่าอยู่ในบ้านหนองผือครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม กบสายป่าลาพี่น้องไปซะก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าว่ากบสายป่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีหยังครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ